วันนี้แบบเรายังไม่ได้อัปเดต ผมคิดว่ามันก็อาจจะทำให้เราแบบพลาดโอกาสหลาย ๆ อย่างในอนาคตได้ครับ
ได้มาวันนี้ก็ได้รู้เร็วได้ทำเร็ว
ก็ตั้งแต่ทำเป็นข้อมูลเชิง macro จนถึง insight ต่างๆ เทคนิคที่เราไปปรับใช้ในองค์กรของตัวเองได้ครับผม
จริงๆ เนื้อหาต้องบอกว่าเข้มข้น ถ้าไม่มาในรอบนี้รอบหน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเข้มข้นมากกว่าเดิม
คนที่เป็น expert ของด้านนั้นโดยตรงเข้ามาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์
ไม่ใช่จะมีโอกาสบ่อยๆ ที่เราจะได้มาฟังระดับ CEO แชร์ case study จริงของบริษัทของเขา
สำหรับคนทำงานเนี่ยจริงต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับเพราะว่าคือปีนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆ ถ้าเทียบกับทุกปีที่ผ่านมาในความรู้สึกผมนะครับ
คนที่อยู่ในงานร่วมกันเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกันเยอะมาก แล้วก็มีบูธที่น่าสนใจเยอะมากโดยคิดว่าสิ่งนั้นเขาอาจจะพลาดไปที่ไม่ได้มีประสบการณ์นี้ค่ะ
ยุคนี้มันเป็นยุค lifelong learning อ่ะเราไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้ตลอดอะไรเงี้ย
ใช่ต้องบอกว่าทุก session แล้วก็เวิร์กช็อปที่มีทั้งหมดในงานนี้ครับมีประโยชน์ต่อคนทำงานมากๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้พัฒนาตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ
การที่ได้มางานนี้เนี่ยจะได้ไอเดียเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ในอนาคตอะไรที่มันจะเกิดซ้ำขึ้นบ้างครับ
งานนี้นะครับเป็นงานที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเราจะมีทั้งแนวทาง framework นะครับที่จะช่วยสนับสนุนให้คุณมีโอกาสในการที่จะเติบโตอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ครับ